สวัสดีฮะเพื่อนๆฮะวันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปกินสุกี้ตี๋น้อยนะคะพวกเราไม่ได้ทำคลิปนานแล้วใช่ไหมบิวตี้พิตตี้
ใช่
บิวตี้พิตตี้อายุเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ยตอนทำคลิปอายุเท่าไหร่นะสิบสาม <laughs> ตอนนี้สิบห้าแล้ว <laughs> วันนี้เราไปกินสุกี้ตี๋น้อย อันนี้เราไปกินหลายครั้งแล้วแต่เรายังไม่เคยลงรีวิวเลยนะคะวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูนะคะว่าตรงสาขาแถวบ้านโกโบอ่ะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเราไปดูกันเลย เย้ ไปทางไหน ตอนนี้พวกเรายังออกรถไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราป้าปุ้มเข้าห้องน้ำอีกแล้ว <laughs> ป้าปุ้มนี่ขนาดยังไม่กินก็เข้าห้องน้ำเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วป้าปุ้มมาแล้ว เราก็จะไปกันเลย เด็กคนละอัน หม้อชาบูน้ำดำสองหม้อ อันนี้รถของโกโบเอง <laughs> รถโกโบให้มายืมจอด
เป็นแบบว่าแล้วเศรษฐกิจมันคงไม่ดีอ่ะขนาดขนาดร้านอย่างนี้ยังไม่มีคนเลยน้ำเดือดน้ำแล้วเราไม่มาอีกเหรอ
อืม อืม
เออแล้วติดปุ้มค่ะ
ชอบไม่เป็นหรอกอะ ของครบละ โอ้โหนี่มีหมี่หยกเป็ดด้วย
อ่ะ
อืมแล้วก็มีหมี่หยกนี่
เอาลงเลยลูกเอาหมูสามชั้นอยู่ไหนเนี่ย
อันเนี้ยของโปรดโกโบ อันเนี้ยของโปรดโกโบ
อ่ะเด็กเอาเอาผักดีกว่าผักผักไปไหนอะผักยังไม่มาเหรอ
แล้วก็หมูสามชั้นยังไม่มา อืม มันมีหยกเป็ดย่าง แล้วก็มีหมู
อ่ะเด็ก
หมูเด้ง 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 หมูเด้งหมูเด้ง
อ๋อไม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กกินบะหมี่หยกเป็ดย่างก่อนดีกว่า
มีหมูเด้งด้วย
อ่ะก็ปุ้มสั่งมาคนละอันก่อนนะ
นี่อันนี้ของโกโบแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวเอาไป แล้วก็อันเนี้ยกินกินด้วยกัน
อืม อืม
เกี๊ยว เดี๋ยวก่อนจะตอบลูกค้านี่ ลงของกันดีกว่า เสียเวลา
ถ้าอะไรมาปั๊บปุ้มจะเทลงไปหมด
ไม่ใช่มันเสียเวลาแว่นมันทำทำหิวแล้ว
โดยไม่รีรออะไรทั้งนั้น ไข่เด็กตอกได้เลยนะลูก อืม ส่วนโกโบก็จะมากินมีหยกเป็ดย่างก่อนนะฮะ น่ากินไหม
อ๋อเด็กไม่ตีเหรอตอบ
โอ้ย และอันนี้คือหมูสามชั้นของเรา
มันก็คือ
ปลาปุ้มหยิบแล้ว ปลาปุ้มก็จะเทลงไปอย่างเดียว
เนี่ยเขามาแล้วน่ะผักอ่ะ
ไหนอะ
อ๋อเนี่ยเด็กป้าปุ้มรบกวนหน่อยดิเอาไอเนี่ยวางเรียงซ้อนไว้อย่างนี้ได้ปะเขาจะได้เขามาเขาจะได้ยกไปเลยแว่นหน่อยอย่าเพิ่งถ่ายได้ว่าแว่นเก็บหน่อยอ่ะช่วยเด็กหน่อย แป๊บเดียว เนี่ยเอาเนี่ยวางวาง
ปลาปุ้มก็ยกยกมาดิ เออ
จะได้เขามาเขาก็เอาไปเลยเออ เกะกะเทลงไปเลยลูก อะไรกินได้กินเข้ามา
เด็กเทลงไปหมดแล้ว
ผักอะจริงๆมันควรมาก่อน
เกี๊ยวเยอะมากเลยอ่ะ
ผักอะมันควรจะมาก่อน
อันนั้นเกี๊ยวเหรอ
ไม่เยอะหรอกปกติกินที่อะไรนะที่เด็กกินอะวันนั้นอะ
มันเหมือนกันไหมอะ ขอดูหน่อยดิ
เกี๊ยวหมูอะ
เกี๊ยวหมู
ถ้าทางจะอร่อย
ตอนนี้ในหม้อเต็มไปด้วยของกิน อยู่ในหม้อแล้ว อันนี้คือกุ้งกับเราเรามีหยกเป็ดย่าง กุ้งเดี๋ยวเราต้องแกะก่อนนะฮะ เพราะว่าใส่ลงไปมันก็จะมีเปลือกกินบ่ได้
เอาตัวเอาไปก่อนว่า
มีหยก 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 ตอนนี้โกโบก็จะกิน
เอาอีกแล้วเห็นกุ้งอีกแล้ว
มีหยกเป็ดย่างนะจ๊ะ
แว่นเห็นกุ้งอีกแล้ว
อืม ก็กุ้งสวยอะ
แว่นผมไม่ได้ปัญญาอ่อน
สวยจริง
แว่นหันไปเลยปะ เริ่มได้ อากระเทียม
กระบวนการการกิน มีหยกเป็ดย่าง
เด็กไม่ใส่พริกกระเทียมเหรออร่อยไหม เอาอีกไหม เอาเหรอเอาปะคิตตี้ไม่เอา
เอาไหม อะไรอะไร
บะหมี่เป็ด
นี่ไงบิวตี้เอาปะ
เอาเอาเนี้ยไปดิ
เอาไหมเออ
อร่อยอร่อยก็อร่อย
ให้ แล้วอร่อยจริงๆ
อร่อยเหรอ
มีหยกเป็ดย่าง อืม อืม อร่อย ต่อ อืม
อันนี้นะนี่ที่ตักนะลูกเอาไว้ไหนแล้วล่ะ
เส้นแบบเปิดเฉย
แต่ตอนนี้งงว่าผักไม่มาสักอย่าง แล้วข้าวสยามอ่ะ ปีใหม่อ่ะ ลิซ่ามา ใช่ไหม ถ้าหมาม้าไปอ่ะได้อ่ะพาหมาม้าไปต้องชวน
ๆเด็กบอกว่าลิซ่ายังไม่อยากดูเท่ามินดี้มา
ไม่จริงเหรอจริงเหรอ
ผักมาแล้วจ้า
เขาต้องที่ไอคอนสยามอ่ะ
อ่ะเด็กเอาใส่เลยลูก
เขา confirm แล้วนี่
อ๋อก็ผัก อ่ะ
เราไม่ได้มีโอกาสจะได้ดูได้บ่อยๆนะ
อยากได้พริกกับป้าปุ้ม
แต่คนคงเต็มอ่ะพี่พิมพ์บ้าว่า เด็กเอากระหล่ำปลีกับไอ้นั่นลงไปแล้วลูกผักอ่ะ เด็กใช้มือก็ได้ลูกมันไม่รู้ว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันจะมันจะไม่สุกอะลูกเด็กฉีกไปเลย ไม่งั้นมันจะไม่สุก
โกโบจะมากินปลาเส้นนะฮะ มาชิมปลาเส้น อืม อร่อย หมูสามชั้นนะคะ
เกี๊ยวเกี๊ยวเด็กชอบกินไม่ใช่เหรอลูกลองคิดดู
หมูสามชั้น
เดี๋ยวเอาช้อนตักนะเอาข้าวปุ้นตักให้ก็ได้ เอาไหมเดี๋ยวไม่มีใครมาจีบอยู่เลยเหรอ
กินเกี๊ยว เกี๊ยวที่นี่นะคะ
เออหน้าตาน่าเชื่อถือนะดูแล้ว จริงป่ะพิตตี้
อืม
มีป่ะพิตตี้เป็นคนจีบป่ะ
อืมเกี๊ยวอร่อยมาก
แต่พิตตี้ดวงดีพิตตี้ จะเอาอะไรอีกไหม ใครใครจะเอาอะไรไหมลูก บอกได้นะ เอาบะหมี่เป็ดอะไรไหม เอาบ้าง เอาบะหมี่เป็ดนะ อะไรอะไรอ่ะ หมูเหอไข่เทอะไรแม่ไม่อยากได้อยากได้ไหมบอกได้นะ ว่าจะเอาเส้นไอ้นั่นไหมเส้นปลาเส้นอ่ะ
หมดแล้วเหรอเอาอันนึง
อยากได้บะหมี่เป็ดย่าง โกปูเลยอ่ะโกเด็กเข้าไปอ่ะป้าปูยังไม่ได้กินเลย อร่อยไหมว่านอร่อยเหรอบะหมี่เป็ดย่าง
กินผักกาดขาวโกโบชอบกินผักกาดขาว อ้ำ อืม ร้อน อ่า มาจอดแล้วหยิบเลย มันมีแค่ของเรา หยิบเลยลูก อ่า เนี่ยของเรา แล้วก็อันนั้นลูก น่ารักจังเลย อันนี้นะสิ้นสุด
ไป
คุณแมว
อิ่มแล้วก็คุ้มอ่ะเด็กโยนลงไปเลยลูก
อ่ะคุณแมวไปแล้ว
ใช้คำว่าโยนลงไปเลย เออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีหยกเป็ดย่างค่ะ
พี่ตี้ไง น้ำเดี๋ยวรอให้เขามาก่อน
มีเป็ดย่างเป็ดย่าง
แล้วเขาเติมน้ำให้แล้วกัน
เราก็มาใส่ผักกาดขาว ขาว ผักกาดขาว ปุ๊บปุ๊บ ใส่แบบนี้ คงจะสุกสักวันหนึ่ง ถ้าใส่แบบ
ไม่แล้วแว่นทำไมไม่
<laughs> ใส่แบบนี้คงจะสุกสักวัน
โอ้ เด็กโอ้เนี่ยเด็กมันอุตส่าห์จะหยิบให้ก็ยังยันลงไปก็เด็กเอากระหล่ำปี
ก็จะใส่แบบนั้นนะจ๊ะ
เด็กเอากระหล่ำปี
ฉันต้องการชิ้นใหญ่ๆ อ่ะเด็ก เอากระหล่ำปีลงให้กระบวนหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เงินสดจ้ะ จ้า เงินสภาพทุเรศมากเลย จ้ะ จ้าจ้ะ จ้ะ เนี่ยเสียงโกโบเองนะนะลูก โกโบร้องเองอยู่นะ เสียงโกโบ จ้าจ้า